สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนอิลีน่า ดอนดูอิลีน่านะครับ ที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือ แปลงผักสลัดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังมาเอาผักกะเพรางามงาม เนี่ย วันนี้วันหยุด มื้อนี้ก็วันหยุดนะครับ หยุดงานก็เลยออกมาเล่นที่สวน อันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งอ่อนดีดีครับ มีตลาดที่ไหนติดต่อมาบ่ครับผม อยากรับผักบุ้งจากสวนนี้ไป หรือว่าจะเป็นผักสลัด สามารถติดต่อมาได้ที่อุ้ยอ้ายเลยนะครับ <laughs> นั่นแหละครับ ผมก็เก็บเอาไว้พอผัดนี่แหละครับ นี่ตอนนี้ป้ากำลังลกหอมลกกระเทียมนะครับ กับลกหญ้าไปพร้อมกัน นี่ผักบุ้งสวยๆ เลยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นค่ำๆ บรรยากาศดีครับ